สวัสดีค่ะ ซิปเบนซิปเพียรรักค่ะ รองอันดับสอง Miss Teen Thailand สองพันสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้เราก็มาที่อาคารวรรณสอนศูนย์รวมติวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ เราก็มารับสมัคร Miss Teen Thailand ปี สองพันสิบสอง ตั้งโต๊ะรับสมัครกันถึงที่เลยค่ะ วันนี้เป็นยังไง บรรยากาศข้างในเป็นยังไง ตามซิปเข้ามาดูเลยดีกว่าค่ะ วันนี้พี่ๆมิสทีนมารับสมัคร Miss Teen Thailand ปี สองพันสิบสอง รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีค่ะ
ตื่นเต้นค่ะทำอะไรไม่ค่อยถูก
ค่ะ ก็อยากให้น้องๆช่วยฝากถึงเพื่อนๆที่จะมาประกวด Miss Teen Thailand ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปีนะคะ เข้ามาประกวด Miss Teen Thailand ปี สองพันสิบสอง ค่ะ
อยากจะให้เพื่อนๆที่มีความมั่นใจ หรือว่ามีความสามารถพิเศษอะไรเข้ามาประกวด Miss Teen Thailand สองพันสิบสอง ได้นะคะ
ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาประกวดกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกับพวกเราที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงเจอกันนะคะ บ๊ายบาย ก็วันนี้มีน้องๆมาสมัครกันสวยๆทั้งนั้นเลยเยอะมากค่ะ ยังไงวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะ ก็เป็นการรับสมัครประกวดภาคกลางกรุงเทพมหานครเป็นครั้งสุดท้ายแล้วของ Miss Teen Thailand สองพันสิบสอง ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมมาเจอกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าว บี ซี ซี Hall ชั้น ห้า ค่ะ